สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันกับผมผู้เก่าเนาะครับ ผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกา 1 ทุ่มพี่น้อง มาเบิ่งลูกอ๊อดอายุ 3 มื้อพี่น้อง นี่กำลังให้อาหาร หัดให้อาหารเด้นี่ เขากินทันเป็นดอก ให้เขาหัดตอด นั่นเห็นบ่ เขากำลังหัดตอดอยู่พี่น้อง หัดตอดกินนะครับ อันนี้ผมถ่ายใกล้ๆ เด้นี่พี่น้อง ระยะห่างนี่ จากน้ำมาหาไอ้กล้องมือถือนี่ 2 นิ้วครับ กันนิ้วหนึ่งมันตกน้ำนะครับ ห้ามผิดพลาดมันตกน้ำตุ้มนะครับ อันนี้บ่อนี่ขนาด 5 6 เมตร 5 เมตรคูณ 10 เมตรพี่น้อง 5 เมตรคูณ 10 เมตรโดยประมาณนะครับ เจ็ดขัน ขันน่ะ ลูกอ๊อดลงในนี่เจ็ดขันนะครับ รู้สึกว่าสิหนาอยู่ดอกผมว่า ให้มันใหญ่จักหน่อยจั่งค่อยสิไอ้นั่น จั่งค่อยสิขยายบ่ออีกนะครับ เปิดน้ำไปใส่อีกบ่อหนึ่ง ให้มันตัวใหญ่ๆ ไวๆ นะครับ นี่หัดทานอาหารมื้อแรกนะครับ ว่าสิให้กินมื้ออื่นมันไล่กัดกันเลยไหมพี่น้อง คันไล่กัดกันกับตัวเองมันจักแหบอาหารเดี๋ยวมันเริ่มสิหิวแล้ว เพราะว่าพวกไข่มันน่ะ ไข่ที่มันเสียนะครับ มันหมดแล้วนะครับ มันหมดก็แปลว่ามันนั่นแล้วล่ะนะครับ ส่วนพี่น้องท่านไหนอยากได้ลูกกบก็เริ่มสิมีแล้วเด้อ โทรสั่งจอง 0969498971 นะครับ 0969498971 อยู่ใต้คลิปก็มี เดี๋ยวสิส่งไว้ ก็สั่นอยู่ในโปรไฟล์ก็มีพี่น้อง หาหลาย มีซุหม่องนะครับ ผู้กองสมพานนะครับ นี่ ลูกอ๊อดสวยๆ ลูกอ๊อดน้อย อายุ 3 มื้อ จักสิรอดบ่รอดบอกว่า ก็ว่าไปจั่งซั้นล่ะ ส่วนมากถ่ายไปถ่ายมามื้อรุ่นหายจ่อยบ่ได้เด้นะครับ แต่ให้รอดจัก 10 รุ่นนี่พอดีเลยนะครับ ปีนี้ให้รอดจัก 10 รุ่นก็พอแล้ว เดี๋ยวนี้มีสองรุ่น รุ่นแรกลองล่อแร่ รุ่นสองหายไปครึ่งหนึ่ง รุ่นสามก็เหลือพอสมควร รุ่นสี่ อันนี้รุ่นสี่เนี่ยนะครับ ที่ได้ชัดๆ ได้นี่ นอกนั้นที่แรกๆ มันบ่ค่อยได้นะครับ บ่ค่อยออกไข่ ไข่บ่ค่อยออก มันเริ่มออกแล้วนะครับ ใหญ่ไวขนาดนี้ ลูกครึ่งนะพี่น้อง กบบูฟ็อกผสมกบจานมาจากภาคกลางนะครับ มันผสมกบไทยบ้านเฮานี่ กบนา กบลาย กบนาคางลายสีดำมาผสมกับตัวผู้นะครับ มันนี่ใหญ่ไวนะครับ ใหญ่ไวเลยเด้ เทียบกันนี่อย่างบ่นั่นเลย โซ่ออกสีเหลืองๆ ดำๆ เลยบัดนี้ มันสิมีทั้งดำทั้งเหลืองเลยมันรุ่นนี้นะครับ เอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เนี่ย เอ้ย งามโพดพี่น้อง ไผอยากได้มาเอาเด้อ เป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้า อันนี้งามเลยนะครับ ใหญ่ไว เห็นบ่ ปกติอันลูกอ๊อดน้อยเฮานี่มันสิบ่ 4 มื้อมันก็กิน 4 มื้อ 5 มื้อ อันนี้มันลูกผสมนะครับ มันใหญ่ไว ว่า 2 มื้อ 3 มื้อใหญ่เอาใหญ่เอานะครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ